นี้เห็นดู happy มากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคค่ะแม่ก็ดีค่ะเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้กันช่วยกันทำงานอะไรแบบนี้ค่ะคุณแม่
คนนี้กี่ปีแล้วครับ
คนนี้ประมาณ2 ปีแล้วค่ะ
จริงๆเวลาเรามีความรักเราก็จะเปิดตัวตลอดเลยแต่คนนี้แบบจะ happy ในกับทุกๆครั้งที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
คนนี้จะไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ปิดแต่ไม่ได้เปิดมากเพราะว่าเรากลัวอาถรรพ์ เพราะว่าเมื่อก่อนเราเปิดเยอะๆแล้วเราโดน inbox
อ๋อโดนปาดเหรอ
หมายถึงคนอื่น inbox หาแฟนเรา
เออ
เราก็เลยแบบว่าไม่ค่อยลงเท่าไหร่แล้ว
จริงๆเหมือนวาเลนไทน์ที่ผ่านมาได้ลงอะไรหวานๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยมีเลยแม่ น้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาไอโรแมนติกไหมคะ
แต่ ก็มีใช่ไหมมีแบบหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ย
มีหลังบ้านเขาก็มีแต่ว่าตอนนี้หนูรออยู่
รออะไรคะ
ค่ะ
หนูรอผู้ชายขอแต่งงานอยู่
โอ
ก็คือ้ 2 ปีแล้วอยากจะแต่งงานเลย
จริงๆเหมือนเขาก็แย้มเราไม่ใช่หรอว่าจริงๆจะมีข่าวดีปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ค่ะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นดูว่าจะมีหรือเปล่าเพราะว่า ตอนนี้คนอาจจะถามเราเยอะมากว่าแฟนเราเป็นทอมหรือเป็น
ค่ะ
เออ
เออ
ผู้ชาย
เพราะด้วยตอนนั้นเราคบทอม
เออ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 
ใช่แล้วคนนี้ก็เหมือนทอมด้วยก็เลยบอกเลยว่าเขาเป็นผู้ชายนะคะ
ใช่
มีงู
เออ
แต่คือเราก็ชัดเจนในเรื่องของความรักอยู่แล้ว
ใช่จริงๆคนนะชอบถามหนูเวลาหนูไลฟ์สดเยอะมากว่าเอาสรุปเธอเป็นเพศไหน
เออ
เออ
หนูก็เลยบอกว่าจริงๆหนูไม่มีเพศ
เออ
หนูเป็นไส้เดือน
เออ
ไม่ใช่คือจริงๆแล้วอ่ะความรักมันสวยงามมากหนูก็เลยไม่ได้รักคนที่เพศแต่ว่าเราจะรักที่บุคคลมากกว่า
เออ เออ
ถ้าคนนั้นเขาเข้ากับเราแล้วก็ไม่เป็นภาระให้เราอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินก็โอเคแล้ว
เข้ากับเราได้เข้ายังไงคะ
เข้ากันทุกคืน
เออ
มันแตกต่างกันไหมตอนนั้นระหว่างที่เราคบกับทอมกับตอนนี้ที่แบบว่าเออมาเป็น
กับผู้ชายอ่ะ
แตกต่างแม่คนละ
ผู้ชาย
feel เลย
เออ
อันนี้เราก็จะเจองูไง
ไม่ไม่เอาแบบ
ไม่ใช่หรอ
เออเอาแบบปกติเข้าไป
อ๋อแตกต่างมากค่ะเพราะว่า จริงๆอ่ะเรากลัวผู้ชายมากก่อนหน้านี้ก็คือกลัวเพราะว่าเราก็จะเข็ดว่าผู้ชายเจ้าชู้แต่จริงๆแล้วเราได้รู้เลยว่าทอมเจ้าชู้กว่า
เออ
เยอะเลยแต่ว่า ผู้ชายเขาก็จะมีเสน่ห์ของเขาส่วนทอมเขาก็จะมีเสน่ห์อีกแบบของเขาเหมือนกัน
จริงๆมันเป็นเหตุผลไหมที่ก่อนหน้านี้คือขออนุญาตถามเพราะว่าเค้กก็จะเปิดมากกับคนเก่าแต่คนนี้เปิดน้อยมากเขาจะน้อยใจไหมยิ่งเราเป็นคนดังด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เอาจริงๆเขาก็มีบ้างเขาก็แอบมีน้อยใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ว่าทำไมไม่ลงรูปคู่ฉันบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ย่
ใช เขาก็บอกว่าอ๋อแต่อันนี้คือเล่นๆกันเฉยๆนะไม่ได้แบบไม่ได้โกรธจริงจังเขาบอกอ๋อใช่สิเราไม่ได้เหมือนทอมคนนั้นนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีบ้างแซวบ้างแซวบ้างเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ลงเลยลงน้อยมาก
ค่ะ อ๋อ อ๋อก็มีแซวอย่างงี้ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าลงทีไรก็คือสถานทุกทีเพราะว่าบิกินี่แซ่บๆเลย ให้ผู้ชายโชว์ซิกแพค
เออ
พอเราเปลี่ยนมาเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยคุณนายรัตดาว่ายังไงบ้างชื่นชอบไหมเพราะแบบเผื่อต้องการที่แบบเราต้องการที่จะมีครอบ รัวมีลูกเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคุณแม่พอรู้ว่ามีแฟนเป็นผู้ชายคุณแม่ถามเลยว่าเมื่อไหร่จะมีลูก
เออ
อ๋อ
คุณแม่รอเลย
จ้ะ
ก็คือคุณแม่ happy เลยพอรู้ว่าเรามีแฟนเป็นผู้ชาย
happy มาก เขาพูดทุกวันเลยเมื่อไหร่จะมีลูกจะมีลูกแต่ว่า
ก็คือแต่ก่อนจะมีลูกคือเชียร์ไหมเชียร์เรื่องแต่งงานก่อนไหมคุณแม่
เขาเชียร์อยู่เขาก็ถามอยู่ว่าเอ๊ะแต่เขาก็ไม่ได้เร่งรัดอะไร
คุณนายรัตดาก็ไม่ถามว่าเมื่อไหร่เขาจะมาขอแต่งงาน
เขาก็แอบถามกัน
เออ
ใช่แต่เรายังไม่อยากแบบว่าเร่งเขามากก็เลยคิดว่าแบบอาจจะลองสร้างด้วยกันไปก่อนแล้วก็ลองอยู่ด้วยกันไปอีกสักนิดนึงก่อน
แล้วเราอยากแต่งงานหรือยัง
จริงๆก็อยากแล้วนะหนูก็อายุเยอะแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
จริงๆอย่างเพื่อนเราในแก๊งเขาก็มีลูกกันหมดแล้วอ่ะ
คนนี้ดู
ใช่เพื่อนๆหนูอ่ะทุกคนมีลูกมีสามีกันหลายคนมากแล้ว
อ่า ค่ะ
<laughs> ล้อเล่น <laughs> มีลูกแล้วก็มีแฟนอะไรกันมีครอบครัวกันหมดแล้วแต่ว่าก็เหลือแค่เรา
อ่า ค่ะ
ทีนี้เวลาจะนัดเจอกันหรืออะไรเงี้ยก็ เดี๋ยวไปส่งลูกก่อนนะไปอะไรก่อนนะเราก็มีความรู้สึกแบบ
เออเออ อยากมี moment อย่างนี้ไหม
ใช่เราไม่ค่อยมี feel แบบได้จูงเด็กเลยอย่างเรื่องเนี้ยที่เราเล่นเราก็เล่นเป็นแม่
ค่ะ อ่า
แล้วก็ลองแบบเล่นอยู่กับเด็กดู ฉันก็เป็นแม่ที่ดีได้นะแต่ว่าฉันยังไม่เคยได้เป็น
แล้วเราเข้าใจความรู้สึกลึกๆจริงๆมันไหมในบทของเป็นแม่
จริงๆก็เข้าใจนะเข้าใจแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีจริงๆก็น่าจะเข้าใจลึกกว่านี้
จริงๆแฟนเราชอบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีค่ะบางทีก็มีแต่เขาจะเซอร์ไพรส์แบบ ไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าคือไม่ได้เตรียมไม่อะไรเลยเขาเป็น
แล้วเราจับไม่ได้ด้วย
ก็เซอร์ไพรส์ก็ต้องไม่เตรียมว่า
เออ
เออ
ไม่คืออ่ะแม่บางทีเขาก็มี sense ป่ะ
อ่า
นึกออกปะกรีดเยอะอีกละ
เออ
เขาก็ต้องมี sense ฮิว เขาต้องมี sense กันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะทำ content นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จ้ะ
แต่เราไม่เลยไม่มีอะไรเลยบางทีเราไม่สวยเราเซอร์มากก็ขอเราเป็นแฟนหน้าบ้านไปเลย
เออ
ซึ่งบางทีเราคิดว่า
ตอนนี้คือขอเป็นแฟนหน้าบ้าน
ตอนคบกันอุ๊ยมีเวลาปะ
เอออ่ะแล้วตั้งสรุปมาสรุป
สรุปนะสรุปคือจริงๆอะเราคิดว่าอะผู้ชายจะขอเราเป็นแฟนเนี่ยเขาต้องขอเราที่แบบ rooftop หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแม่ก็ต้องไปกันแบบดีๆอะไรอย่างงี้
เออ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 
วันนั้นผู้ชายไปเตะบอลกลับมาเจอกลับมาบ้านผู้ชายว่า ลงมาช่วยยกของเลยสิอย่างงี้แล้วก็ลงไปเปิดประตูอ่ะให้ของขวัญแล้วก็บอกเป็นแฟนกันนะ
เออ แล้วตอบว่าไงอ่ะ
ผู้ชายก็คือกลิ่นซบเหงื่อเวอร์แล้วก็บอกว่า
แล้วตอบว่า
แล้วเราล่ะเราตอนนั้นเป็น
เราก็คือเป็นชุดนอนไม่ได้นอน
อ๋อ อ่า
ก็เลยว่าเป็นค่ะแล้วก็เป็นความรักที่แบบราบเรียบหวือหวาบ้างบางเวลา
เออ
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
เขาไม่เจ้า
จริงจริงจริง
เขาไม่เจ้าชู้เลยเนาะสำหรับ
ไม่เจ้าชู้แต่ก็ไม่รู้ค่ะถ้าเกิดว่าใครเจอก็แจ้งได้
กลัวแม็กเป็นคนดังเวลาที่แบบว่ามีความรักเวลาเหมือนให้สัมภาษณ์สื่อแล้ว
ก็อย่างที่เราบอกเราไม่อยากเปิดมากกลัวโดนปาดอะไรอย่างเงี้
มักจะมีอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเอออะไร
โอ้
ยใด
จริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะเคยกลัวแต่ว่าทุกวันนี้ก็เหมือนพอเราโตขึ้นคือเมื่อก่อนทุกครั้งที่เปิดอ่ะโดนปากตลอดเลย
เออเออ
แต่ว่าพอตอนนี้อายุเราเริ่มมากขึ้นนิดนึงเราก็เลยคิดได้แล้วค่ะว่าสมมติว่าถ้าสมมติเขาจะไป ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคิวต่อไปเรารออยู่
เออเลิศ แล้วคนนี้ถูกใจเรายังไง
โอ้โหถูกมากค่ะ คนนี้ก็คือตรงสเปคเลยจริงๆ ตรงสเปคแล้วก็เป็นคน
ขาวตี
ขาวตี๋ชอบมากใหญ่เวอร์
เอออะไรใหญ่
หมายถึงตัวอะไรอย่างเงี้
อ่
อ่า
ยสัดส่วน
า
แต่จริงๆคนนี้เขาก็เป็นสายมูเหมือนเราหรือเปล่าเพราะว่าเราก็เป็นแบบตัวแม่สายมูแล้วก็เขาก็สายมูเหมือนเราก็เลยทำให้คลิกกันง่ายอะไรอย่างเงี้ย
กล้าม จริงๆนะคะเขาก็เป็นสายมูประมาณ
อ่า
50% พอมาเจอเราที่เป็น
อ่า
1,000% ตอนนี้เขาก็ก้าวเข้ามาเป็น
เออ
1,000% กันแล้วเพราะจริงๆแฟนคนนี้หนูก็ไปขอมาเหมือนกัน
เอาเหรอ เอาเหรอ
ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยได้มา
ก็เลยได้มา
นะคะอ่ะเค้กฝากผลงานหน่อย
ตอนนี้นะคะก็ฝากนะคะผลงานก็มีภาพยนตร์นะคะ Step Up to Runway ค่ะ ปลายทางฝันฉันมีเธอนะคะ แล้วก็ติดตามอัปเดตค่ะนะคะต่างๆได้ทาง Facebook นะคะจริยาราโชมาศนะคะอินสตาแกรมค่ะ CCAKN_ จริยานะคะ แล้วก็มี TikTok ด้วยชื่อชีสเค้กจริยาตัวจริง แล้วก็เร็วๆนี้ค่ะ จะมีรายการนะคะ ใหม่ 2 รายการทางช่อง YouTube ชีสเค้กจริยาค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคเอา insert ภาพนิ่งหน่อย